ถึงเพื่อน ฤดูร้อน สองห้าสี่เก้า ในร้านกาแฟเล็ก ๆ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา บางทีมันก็เหมือนเป็นเป้า ชุมศักดิ์ นรารัตนวงศ์ เพื่อนหนุ่มของผมพูดถึงการเขียนหนังสือ เกี่ยวโยงสืบเนื่องว่าด้วยเรื่องราวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนี้ ผมคิดว่าผมพอเข้าใจความเป็นไปที่คาดเดาไม่ได้เลยว่าเบื้องหลังเหตุการณ์คืออะไร ใครเป็นพวกใคร ใครก่อการร้าย ใครก่อการดี หรือใครภาพภายนอกดูโคตรดีแต่แท้จริงกลับเลวระดับโจรเรียกพี่ แน่นอน การอยู่แบบติ๋มๆ หรือเลือกที่จะเพลย์เซฟไว้ก่อนทั้งการเงิน การงานและชีวิตนับว่ามีโอกาสปลอดภัยมากกว่า ลูกและภรรยาไม่ต้องกังวล ทว่าผู้คนในโลกมีหลายชนิด หรืออย่างน้อยในวัยหนึ่งที่ยังเยาวชนที่เยาวภาพอาจคิดแบบนั้น หากในวันหนึ่งคนบางประเทศไม่อาจทนทำ หรืออนุญาตตัวเองให้เป็นเช่นนั้นได้ หาใช่การท้าทายพญามัจจุราชหรือริอาจลองดี เปล่าเลย เราๆท่านๆ ใครบ้างไม่รักตัวกลัวตาย แต่ในใจมีเรื่องทุรนทุรายเพียงใดก็ตาม ต่อให้บางวูบมิได้ชื่นชมต่อการมีชีวิตอยู่อย่างเคย ในเมื่อชีวิตมันมีชีวิตเดียว ลึกๆแล้วเราล้วนปรารถนาที่จะสร้างคุณค่า ตั้งอกตั้งใจเจียระไนหินใช้เป็นเพชรพลอยในเงื่อนไขและศักยภาพเท่าที่จะเป็นได้ ตราบที่เลือดหนุ่มสาวยังไหลเวียนอยู่ในร่าง เราสามารถนอนทอดสายตามองเพดานรอให้ยานพาหนะแห่งความตายมารับถึงห้องนอนได้ละหรือ สำหรับคนไม่มีโอกาสเราอาจทำความเข้าใจได้ หากจะทำตัวคล้ายงอมืองอเท้า แต่คนที่อยู่ในปัจจัยแวดล้อมพร้อมทุกด้าน เหนืออื่นใด หากมีใจจะทำงานสร้างสรรค์อะไรสักอย่าง ผมว่าเป็นความผิดบาป หากมัวแต่กังวลผลสืบเนื่อง เราทำอะไรไม่ได้หรอกหากคิดมากขนาดนั้น จะว่าไปการลงมือทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันย่อมมีผลกระทบทั้งแง่ลบและบวกเกิดขึ้นแน่ๆ แต่หากทำด้วยหัวใจบริสุทธิ์สะอาดทุ่มเทกับการทำอย่างสุดความสามารถ ไยจึงมัวสับสนหรือตั้งคำถามให้วุ่นวาย ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน เสียงของยุคสมัยในนามดนตรีบอดี้สแลมก็พูดอย่างนี้ อยู่ต่ออีกสักเดือนสิ ไม่รู้ชุมศักดิ์พูดเล่นหรือพูดจริง แต่ผมเอาจริง และจากเดือนก็กลายเป็นหลายเดือน ผมเคยนอนค้างบ้านเขาครั้งหนึ่ง นราธิวาสไม่ใช่เมืองที่ที่อบอุ่น คุ้นเคยเหมือนบ้านโคราชของผมหรอก แต่เมื่อได้เห็นได้สัมผัสและฟังเรื่องราวจากเขาและเพื่อนๆผมก็ยิ่งสนใจแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่ใครๆก็หวาดระแวง แล้วถูกเรียกว่าพื้นที่สีแดง ทั้งที่มองไปทางไหนก็เป็นสีเขียวชุ่มชื้น ผักปลาอุดมสมบูรณ์ หาดทรายและสายน้ำ น่าพำนักพักพิง อาจจะไม่ใช่เหตุผล ในท้ายที่สุดเราสองคนก็กลายเพื่อนร่วมทางในปัตตานี ยะลา นราธิวาส โดยไม่ได้นัดหมาย ต่างคนต่างมาต่างคนต่างเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าจุดหมายกลับคล้ายคลึงกัน สิ่งนั้นก็คือ การเล่าเรื่องเมืองชะเมืองแดนทั้งสาม เล่าความจริงบนทัศนะและประสบการณ์ที่พบเห็น ไม่ใช่คิดคาดหรือเดาเอาเอง มันเป็นการทำงานที่อบอุ่นหัวใจมิใช่น้อย ที่มีเพื่อนอยู่ข้างๆ เพื่อนเก่าที่วันดีคืนดีกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง มีนา สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมเจอชุมศักดิ์ครั้งแรกในสำนักงานหนังสือพิมพ์ ผู้จัดการเขาเป็นนักข่าวรุ่นพี่ ทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิ ถ้าคำว่าแรงบันดาลใจไม่เฝือจนเกินไป ในยุคสมัยที่ผู้คนของเราเปราะบาง และต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแปะไว้ที่หน้าผากกันเสียเหลือเกิน ผมอยากพูดว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในความหมายนั้น ยังจำยังจำได้เขาเป็นคนแรกๆที่เอ่ยชื่อกนกพงษ์ สงสมพันธ์ กับผม เอ่ยถึงเรื่องสั้นชุดสะพานขาดด้วยความนับถือชื่นชม และต่อมาเรากลายเป็นเพื่อนที่คุยพูดคุยกันได้นานๆทุกครั้ง คุยกันถึงเรื่องนักหนังสือพิมพ์ รุ่นพี่ บทเพลง บทกวี และวรรณกรรม สายทางเลือก ยิ่งอยู่ยิ่งทำ ผมยิ่งค้นพบว่านี่คือการทำงานในอาชีพในฝัน สังคมแบบนี้แหละที่ผมรู้สึกดี ผู้คนแบบนี้แหละที่ผมอยากอยู่ใกล้ๆ ชุมศักดิ์เป็นคนที่มีเซนส์นักข่าวในตัวสูง มองเห็นแม้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และเมมโมรี่ในสมองกว้างขวางพอที่จะจดจำได้ดีว่าเพื่อนฝูงมีรสนิยมเป็นอย่างไร สนใจเรื่องราวแบบไหน มันทำให้หัวใจผมสว่างไสว แม้ในบางคืนเรานั่งสนทนากันในร้านเหล้าหม่นสลัว น่าจะเป็นนิสัยสันดาน ผมชื่นชอบคนสนใจคน เกลียดคนสมองดีที่ความความจำสั้น ทำเป็นเล่นไป นับวันคนชนิดนี้ยิ่งมีมากขึ้นในทุกสังกัดวงการ ผมจำไม่ได้แล้วใครลาออกจากหนังสือพิมพ์แห่งนั้นก่อนใคร เรากระจัดกระจายไปคนละทางในช่วงวงการสื่อเสื่อมทรุดตามวงล้อของเศรษฐกิจประเทศในปี สองห้าสามเก้า ถึง สองห้าสี่ศูนย์ เพื่อนฝูงบางคนนินทาว่าเขาเปลี่ยนไป เก็บอุดมคติพับเข้าในชั้นในสุดของลิ้นชัก ตอนที่ไปกินเงินเดือนสูงลิบอยู่ในองค์กรแห่งหนึ่ง งานของเขาคือการเป็น พี อาร์ โครงการพันล้านของโรงไฟฟ้าและไกล่เกลี่ยเคลียร์ม็อบ สักพักเขาก็เดินออกมา ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาจึงเข้าไป และไม่รู้ว่าทำไมจึงออกมา เขาเคยคุยให้ฟังคร่าวๆว่าดอกไม้มีหลายสี โลกมีหลายมิติ สังคมและชีวิตในในขวบปีนั้นเปิดหูเปิดตาเขาได้มหาศาลไม่น้อยกว่าเมื่อครั้งยังเป็นนักข่าว และเขายังเก็บเกี่ยวประสบการณ์นั้นมาเขียนไว้ในหนังสือ ความจริงอย่างหนึ่งเขาเริ่มต้นเขียนนวนิยายไปบ้างแล้ว และมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าว่าจะยึดเป็นอาชีพหลัก ห่างหายกันไปอีกหลายปี เราเจอกันโดยบังเอิญในสวนลุมไนท์บาซ่า ผมเพิ่งรู้ว่าเขาส่งงานสารคดีเข้าประกวดรายหนึ่ง รายการหนึ่ง บังเอิญอีกเช่นกัน เขาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินรางวัลนั้น แต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ งานเขียนของเขาได้รับรางวัลชนะเลิศ กรรมการทุกคนมีมติเป็นเอกฉันท์ รวมทั้งผม พูดกันตรงๆ ว่า ผมให้คะแนนเขาน้อยกว่ากรรมการคนอื่นๆ และอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมากกว่า ผิดแต่ว่างานเขียนสารคดีชิ้นนั้นโดยนักเขียนนิรนามคนนั้น ไม่มีกรรมการคนไหนนิยมชอบชมชอบเหมือนผมเลย ไม่มีปัญหาในเกม เราต้องยอมรับกติกายิ่งในสังคมประชาธิปไตย ซึ่งว่ากันว่าระบอบที่เลวน้อยที่สุด เสียงส่วนใหญ่ย่อมหมายถึงชัยชนะและความถูกต้องเสมอ ผมยังไม่เคยพูดกับเขาอย่างจริงๆจังๆว่างานชิ้นดังกล่าวแม้จะคู่ควรกับรางวัลชนะเลิศ แต่ก็มีบกพร่องมิใช่น้อย โดยเฉพาะอารมณ์และการเล่าเรื่อง ส่วนประเด็นทางการจัดเก็บข้อมูลนั้นผมไม่เคยสงสัยว่าเขาเป็นนักเลงเรื่องนี้อย่างแท้จริง หากนักเขียนคนใดสามารถผสมผสานเนื้อหาและอารมณ์ได้ลงตัว กลายเป็นพระเจ้า สัจธรรมอย่างหนึ่งในโลกก็คือ นานทีปีหนจึงจะมีช้างเผือกเกิดขึ้นสักเชือก เช่นเดียวกับซุปเปอร์สตาร์ เช่นเดียวกับมหาบุรุษ และพระเจ้าก็เช่นกัน เขาไม่ใช่พระเจ้า ผมไม่ใช่พระเจ้า ถ้าพูดกันในสำนวนของเรืองรองรุ่งรัศมี เราเพียงเป็นหมาป่าที่กำลังพลัดหลงอยู่ในทุ่งกระดาษ ชะตากรรมซัดพาให้เดินไปบนเส้นทางของคนที่ใช้ชีวิตด้วยการขีดเขียน สรวลเส เฮฮาบ้าง ล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่ตามแต่เวรแต่กรรม เวลาผ่านไปนับสิบปี ยังไม่มีใครวางมือ เลิกรา ไม่ว่าจะหลงใหลหรือเสพติด คงยากที่จะเลี้ยวเลาะเปลี่ยนทิศทาง ชั่วๆดีๆ ทว่ามันเป็นชีวิตของเราไปแล้ว เสียงจากลูกชายผ่านโทรศัพท์ถามว่าเมื่อไหร่พ่อจะกลับบ้าน ทำให้ผมอยากเดินหนีออกห่างๆทั้งที่รู้เขามีคำตอบที่ดี ไม่มีปัญหาคนในครอบครัว แม้จะเดินทางบ่อยๆ ทว่าเขาเอาอยู่ ดูแลทุกสุขของคนรอบข้างได้ ขณะที่ผมยังคงกระเซาะกระเซิงเสมอต้นเสมอปลาย จับไปตรงไหนก็เจอแต่บาดแผล เคยคิดว่าน่าจะรอดแต่จะล้มทุกครั้งที่ยังพอหายใจหายคออยู่ได้เพราะเพื่อนอย่างแท้จริง คนรักรักไม่ได้ ส่วนแม่ถ้าสามารถตัดขาดสายเลือดกันได้ก็คงบอกเลิกไปหลายครั้งแล้วเหมือนกัน ลงใต้ครั้งนี้ผมดื่มดื่มกินกับเขาบ่อยครั้ง และทุกครั้งเขาก็เป็นคนควักเงินจ่าย เมื่อเขาชักชวนผมแทบไม่เคยปฏิเสธ และเราก็นั่งคุยกันถึงดึกดึกดื่นๆทุกครั้ง ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่เลี้ยงดูปูเสือทุกครั้ง พูดเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกละอาย เสียใจที่ไม่ช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย ยิ่งอยู่ยิ่งคล้ายเป็นภาระ ที่แย่กว่าก็คือ ไม่ว่ารัก เกลียด ดีใจ เสียใจ ในห้วงยามเผชิญหน้ากับอารมณ์ลึก ๆ เหล่านี้ ผมไม่เคยทำอะไรได้เลยมากกว่าการนั่งเงียบๆ เขาคงเซ็ง แต่ไม่เคยปริปากพูด มีแต่มองตาด้วยความเอื้ออารีอีกด้วยซ้ำว่าไหวไหม ต้องการให้ช่วยอะไรหรือเปล่า เท่าที่จำได้เขาไม่เคยขอความช่วยเหลือใดๆจากผม เท่าที่จำได้เขาไม่เคยสร้างปัญหาใดๆให้ผม และเท่าที่จำได้เขาไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ไม่มีความอาฆาตพยาบาทแม้กระทั่งคนที่เคยทำเขาบาดเจ็บ เหตุผลหนึ่ง ผมคิดว่าเขามีรากเหง้าของคนจีนที่แข็งแกร่ง จุดแข็งของคนจีนโบราณคือค้าขาย ไม่ค้าความ ยิ่งความเร็วของคนลวงโลก ลืม ๆ ไปบ้างก็ดี เปลือง เปลืองพื้นที่ที่อันมีค่าในสมอง เขาเป็นคนนอนดึกที่ตื่นเช้า ล้างหน้าล้างตาเสร็จเขาจะชงกาแฟและหิ้วโน้ตบุ๊กมานั่งเขียนหนังสือ เป็นภาพซ้ำๆที่ผมเห็นทุกเช้า คิดในใจว่าอยากเอาเยี่ยงอย่างแต่ยังไม่เคยทำได้ เอากาแฟไหม เขาถามด้วยรอยยิ้ม เมื่อเห็นผมสโหลสเหลลงมาจากห้องนอน ความปรารถนาดีของเขาทำให้ผมเห็นอาชีพเป็นเพียงสับเซตของชีวิต ไม่มีการงานใดยิ่งใหญ่หากหัวใจเขาคนนั้นคับแคบ ฉ้อฉล และกดขี่ผู้คนด้อยโอกาสกว่า เรื่องแบบนี้ปิดบังกันไม่ได้ ถึงที่สุดใครเป็นคนชนิดไหนโลกย่อมรู้ หรือถ้าโลกแกล้งทำเฉยเย็นชา ใครคนนั้นอาจจะอึดอัดจนกระอักเลือด หรืออกแตกตายไปเองในวันหนึ่ง จิตวิญญาณแห่งขุนเขาบูโด สันกาลาคีรี หนังสือเล่มใหม่ของเขาใกล้เสร็จแล้ว ที่จริงมันเป็นมันควรจะเป็นห้วงยามแห่งความสุข แต่คำว่าเป้าก็ทำให้เกิดบรรยากาศที่ไม่สู้ดีนัก ในนามของเพื่อน ผมอยากบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกที่จะตกเป็นเป้า ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายก่อความไม่สงบเร้ารบกวน เพราะมากบ้างน้อยบ้างเราต่างตกเป็นเป้าอยู่แล้ว เป้าของซาตานแห่งกิเลสแห่งความมัวเมา เป้าของความโลภ หลง ทะเยอทะยาน เป้าของมะเร็งไวรัสอุบัติเหตุ และไหนจะเป้าอันหอมหวานของนักการเมืองขี้โกงผู้ไม่รู้จักพอ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหรือไม่เป็นเป้า เท่าที่ผมเห็นไม่มีใครเกิดแล้วตาย แล้วไม่ตาย เออ พูดก็พูดเถอะ หลายคนมีชีวิตอยู่ล้มตายไปอย่างสูญเปล่าด้วยซ้ำ อีกหลายคนใฝ่ดี มีความพยายาม แต่ทำได้เพียงครุ่นคิดพิจารณา จดจดจ้องจ้อง รอคอยความพร้อม รอ รอ และรอ สุดท้ายก็มีอันเป็นไปเสียก่อน เวลาในโลกของเราไม่ยืดยาวเลย ทำงานไปเถอะ เขียนหนังสือไปเถอะเพื่อน ตราบที่ฟืนไฟในตัวยังเปล่งประกาย ถึงใครจะว่าโง่ ว่าบ้า อยู่ดีไม่ว่าดี แส่ทำตัวเป็นเป้า อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นเป้าที่เราเลือก